หลังจากจบการแข่งขันที่เรดบูลลิง วาเลนติโน รอสซี่ก็ออกโรงมายกย่องฟรานเชสโก bagnaia หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่การซ้อมแรกในวันศุกร์จนถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยวาเลนติโน รอสซี่ได้ให้สัมภาษณ์กับ Sky Italia ว่า bagnaia เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม เขาแข็งแกร่งตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์ เขาสามารถรีดศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาได้เสมอ ซึ่งในความคิดของผม จุดแข็งของ bagnaia เขาดุดันแต่ไม่สกปรก เขาขับขี่อย่างใสสะอาด แต่ไม่อ่อนแอ เขาผสมผสานความดุดัน ความก้าวร้าว และการควบคุมรถได้อย่างลงตัว เขาไม่ทำผิดพลาด และในตอนนี้เขาเป็นนักแข่งที่เอาชนะได้ยากมาก และในตอนนี้ผมมองไม่เห็นจุดอ่อนของเขาเลย และนอกจากนี้เดอะด็อกเตอร์ยังพูดถึงฮอร์เก้มาติน คู่แข่งคนสำคัญของ bagnaia ว่ามาตินเขาทำได้ดีเช่นกัน แต่ในสุดสัปดาห์นี้ bagnaia ทำได้เหนือกว่าเขาเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามรอสซี่ก็ส่งคำเตือนไปถึง bagnaia ว่ามาตินยังเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว และการต่อสู้เพื่อชิงแชมป์โลกในปีนี้ยังคงดำเนินต่อไปและอาจสู้กันถึงสนามสุดท้ายเหมือนกับปีที่แล้ว และตอนนี้ผมมองว่าทั้งคู่มีโอกาสเท่าๆกัน พวกเขาคือสองนักแข่งที่กำลังทำผลงานได้ดีที่สุดในตอนนี้ ซึ่งคุณสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นกัน สำหรับอีกสิบสนามต่อจากนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าทั้ง bagnaia และมาติน ใครจะทำผลงานได้ดีและมีความสม่ำเสมอมากกว่ากัน และที่สำคัญไปมากกว่านั้น จะมีนักแข่งคนไหนขึ้นมาสอดแทรกพวกเขาทั้งคู่ได้หรือไม่ และทั้งหมดก็คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ